คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ต้องฟังก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนรับหรือการ spoil ของฟรี ยู จี ซี Limited ซึ่งมีความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่เวลาและลิงก์ต่างๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆพี่แป้งจะมาอัปเดตให้น้องๆนะคะ
ว้าวหวังว่าน้องๆจะถูกใจชิ้นนี้นะคะสำหรับน้องผู้หญิงก็จะเป็นสร้อยไข่มุกนะคะที่มีเพชรหรือหินสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนั่นเองซึ่งเขาบอกนะคะว่าจะมาแจกในวันนี้ค่ะน้องๆบอกเลยว่าพี่แป้งอยากได้มากๆแต่กลัวเขาแจกน้อยนะสิ ใครอยากรู้นะคะว่าเขาจะมาแจกยังไงเวลาเท่าไหร่นะคะดูคลิปนี้เลยค่ะ
ก่อนจะไปรับชมกันต่อ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่แป้งชม เพื่อไม่พลาดของฟรีนะคะ
ซึ่งข่าวเขาก็บอกนะคะว่าของ limited เนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้นะคะน้องๆซึ่งตรงกับวันนี้นี่แหละแต่เป็นคืนนี้ซึ่งกลายเป็นว่าน้องๆจะต้องไปเรียนพรุ่งนี้นะสิ ซึ่งข้อมูลต่างๆของเขานะคะจะอยู่ใน Discord นั่นเองเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูข่าวว่าใน Discord ของเขาเขาว่ายังไงบ้างซึ่งเขาจะมาคืนนี้นะคะน้องๆคือวันจันทร์ที่สิบสองมิถุนายนนะคะเวลาตีสามนะคะซึ่งจำนวนสต็อกนะคะเขาไม่ได้บอกชัดเจนนะคะว่าจะแจกเท่าไหร่แค่บอกว่าจำกัดชิ้นเท่านั้นใครที่อยากได้นะคะสามารถกดลิงก์นี้แล้วรอรับได้เลยค่ะซึ่งพี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์นี้นะคะกับข่าวอันนี้แล้วก็ Discord ของเขาเนี่ยไว้ใต้คลิปนะคะมีน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้จริงๆสามารถกดลิงก์แล้วมารับได้ตามเวลาของเขาเลยค่ะ